ว่าไงเพื่อนบาง
มาอีกแล้ว
วันนี้ข้าศึกบุกดิครับเบิก ตี้ดิครับ รออะไร
จัดดิรออะไรวะ
จัดไปพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมดิพร้อมแต่เมื่อวานแล้วโอ้โห
อ้าของบานเบิก
ใช่ไปจัดเลยเตรียมของ
ใส่ถ้วยแป๊บ
ดิ
มาดิก็มาดิ
โอ้เด็กน้ำต้องดีไม่เด็กน้ำเลยเหรอวะ
ตึงอยู่มึงมาดูดิตึงอยู่เนี่ยแม่ง โง่จริงเลย
เออยิ่งมันเล่นกันใจวะ
เออจะนอนได้ยังพรุ่งนี้เขาทำงานแต่เช้าเขาง่วงแล้วเนี่ย
บ่นอะไรวะเธอ จะนอนก็นอนไปก่อนดีเขาเล่นเกมกับเพื่อนอยู่นานๆทีก็จะมาเจอเพื่อนเนี่ย
ดูป้อมก่อนป้อมจะแตกแล้ว
รีบเลย
เสียงดังเขาจะนอนแล้ว
ป้อม
เออถ้าพรุ่งนี้ทำงานก็นอนไปก่อน อะไรแม่ง
อี เออ กลับดีกว่าเว้ยเซ็งว่ะเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเพื่อน
เออ
มาใหม่ด้วย
มึงหงิดเว้ย อย่าเบื่อ เธอ เวลาเพื่อนเขามา เธอเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ถ้าเธอเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ เราก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก เธอ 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 เสื้อผ้าก็ไม่มี จดหมายแล้วเนี่ย
ขอโทษนะ เขาว่าเราคงไปต่อกันไม่ได้แล้วล่ะ เธอไม่เคยสนใจเขาเลยว่าเขาจะอยู่ยังไง เธอไปอยู่กับเพื่อนของเธอต่อไปเหอะ